มีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมีอีหลีวะ
มีอยู่
คือดังแนวนั้น
ปลาดุก
<laughs> อีหยังวะก็ถือกแปลกๆว่าพรานเก้า
จันขี่กันลอยครับ
โอ้ เอารุ่น รุ่นรุ่นพรานเก้า รุ่น
ลันครับน้องลัน
ฮะ
ลัน
เอาอีกแล้วครับผม
จันก็
หลังเด็ดหลังมัน
ลูกเปียกความนะ
เมียนวะ
ที่ขีดินเฮียไม่ก็หาย
ไม่หายไปไสวะ
อ๋อไม่อยู่ในกวนนี่
เมื่อนี้พรานเก้านะครับ มาสอนวิชาให้พรานเปียบสี่
นี่หมวง
<laughs> เอารุ่นกัน
ไม่หายครับ
ปลาสลิดบ่เนาะพรานเก้า มันก็มีฟองอากาศอยู่ข้างๆหน้าจันวะ
เฮ้ย
เอาขึ้นมา รุ่น
แอบแอบแอบเอาไม่ออกก็ได้
เออเอาไว้หันก่อน
แอบแอบแอบ
กบกับห้องพ่อกบ
เบาเลยวะ
คือบ่ดินวะ
เอาตั้งใส่
เอาขึ้นมาเลย อึบนั่นแหล้ว
อุ้ย ไม่เอาขึ้นมาสูง
ดินวะ
มีอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมีอีหลีวะ
มีอยู่
คือดังแนวนั้น
ปลาดุก
ปลาดุก เดาบ่นี่
แม่น
<laughs> จะ
มาเอาเด้อ
อิหยัง
เต่าหน่อย
<laughs> อิหยังวะก็ถือกแปลกๆว่าพรานเก้า
จันขี่กันลอยครับ
โอ้
ถือเต่าครับพี่น้อง
เอาอุ้ยบักนั่นมันโตนลงมายังน้ำบาน
มาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ยอิหยังวะเฮ้ย
จ้าเอ๋
โอ้ย
หมอนเนาะ
อิหยังวะเฮาเอาปล่อยไป
ว่าอะไรวะ
ปล่อยตัวให้มันไปตัวใหญ่
ไอ้เต่าตึบตับ
เอาปล่อย
กระดับกระดับ
พรานเก้าพาปล่อยเต่าแล้วครับมื้อนี้กึดจังได๋มันถืกจันวะ
กระดับ
ลุก กระดับ โอ้ยมันคือบ่อยากออกพรานเก้า
เฮ้ย
จับออกไหม
บัว
ปุกลิกอุ้ยตกน้ำตุ่มรวด
ไปแล้วไปแล้ว
พูดไปแล้วเอาไป
ไอ้ตัว
สุดยอดครับผม
สำหรับมื้อนี้
เออ